สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงดวงเดือนพฤษภาคมปี 67 ประจำวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม กลุ่มที่ 2 นะครับชาวธาตุดิน ราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกร เรามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด 3 ใบนะครับในหัวข้อนั้นๆเราไปฟังคำทำนายกันได้เลยครับผมเรื่องที่1นะครับเรื่องสำคัญที่สุดในเดือนนี้ของคุณนะครับเรามาฟังคำนายของชาวธาตุดินกันได้ครับผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้มาฟังคำนายของเรื่องนี้กันได้เลยครับว่าเรื่องสำคัญของคุณในเดือนนี้ของชาวธาตุดินเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นที่เซตที่1กันได้เลยครับผมบอกเลยว่าเรื่องสำคัญของคุณในเดือนนี้เองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุดินในเดือนนี้เองเนี่ยรู้สึกว่าโดดเดี่ยวเหงาหงอยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเคว้งคว้างเป็นพิเศษนะครับเพราะไปมีภาพจำกับเรื่องของอดีตเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องสำคัญในเดือนนี้เองเนี่ยหนึ่งเลยคือภาวะทางใจกับเรื่องของความเหงาครับสองเลยคือความโดดเดี่ยวนะครับวนกลับเข้ามาหาใจอีกครั้งสามเลยคือการไม่เป็นตัวตนของตัวเองนะครับสี่เลยคือมีเรื่องอะไรเก่าๆเนี่ยเข้ามาทำให้ใจเนี่ยหวั่นไหวอีกครั้งรวมถึงคนเก่าแฟนเก่าและคนรักเก่านะครับกลับมาวนเวียนในชีวิตอีกครั้งรวมถึงภาวะความสัมพันธ์นะครับเจอคนไม่ดีเจอคนไม่จริงใจเป้าหมายในเดือนนี้เองเนี่ยถึงจะเป็นเดือนค่อนข้างที่จะกลางปีไปแล้วนะครับผมเลยมองว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับความสัมพันธ์เองเนี่ยตัวคุณเองค่อนข้างคาดหวังไว้เยอะนะครับว่าอยากจะมีแฟนอยากจะมีความรักนะครับอยากจะมีคนรักหรือว่าอยากจะมีใครเข้ามาเติมเต็มความสัมพันธ์นะครับเรื่องที่สำคัญของคุณในเดือนนี้คือเรื่องของความรักครับจะเจอคนไม่จริงใจแวะเวียนเข้ามาในชีวิตสร้างความหมางใจนะครับหรือว่าสร้างความเหนื่อยใจให้กับตัวตนของคุณนะครับรวมถึงภาวะการแตกหักสุดท้ายแล้วก็ไปไม่รอดนะครับสำหรับความรักผมมองว่าในเดือนนี้เองอย่าเพิ่งคาดหวังสำหรับเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนที่ดูใจกันอยู่มองทิศทางความสัมพันธ์กันอยู่นะครับกำลังจีบกันอยู่กำลังจะมีปัญหากันอยู่นะครับให้ยับยั้งชั่งใจพิจารณาคำพูดให้ดีๆนะครับเพราะมีโอกาสที่ความรักในเดือนนี้จะไปไม่รอดนะครับคนโสดนะครับคนคุยมีโอกาสไปไม่รอดเกิดขึ้นรวมถึงคนที่มีแฟนแล้วมีคู่ครองแล้วระวังการทะเลาะกันให้ดีนะครับจะมีปัญหาในระยะยาวนะครับรวมถึงการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับก็จะเป็นเรื่องของบ้านที่อยู่ที่พักอาศัยการต่อเติมนะครับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจะมีเข้ามาข้องเกี่ยวในเดือนนี้นะครับสำหรับหลายๆคนหลายๆคู่นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนที่พักที่อยู่อาศัยนะครับเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะครับรวมถึงเรื่องรถเรื่องรานะครับอาจจะมีการต้องซ่อมหรือการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นผมมองว่าในเดือนนี้เองเนี่ยมักจะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความรักเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะครับที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ต้องระวังให้ดีว่าในเดือนนี้มักจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆนะครับซึ่งมาด้วยเรื่องของการเงินด้วยนะครับเรื่องของความรักที่จะมีปัญหาอันดับหนึ่งเรื่องของการเงินจะมี ปัญหาอันดับที่2นะครับและลำดับที่3นะครับคือเรื่องของความสำคัญนะครับผมมองว่าความสำคัญตรงนี้ที่เราให้ความสำคัญอยู่เนี่ยจะมีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตนะครับรวมถึงการเปลี่ยนแปลงจะนำพามาซึ่งปัญหานะครับในเดือนนี้ครับหัวข้อที่2นะครับเรื่องของความรักและความสัมพันธ์เรามาฟังคำนายในเซตนี้กันเลยนะครับผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับมาฟังคำนายความรักของชาวธาตุดินนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับปี67นี้ว่า ความรักของคุณจะเป็นไปทิศทางไหนในเดือนนี้นะครับสำหรับชาวธาตุดินในเดือนพฤษภาคมนะครับผมบอกเลยว่าความรักและความสัมพันธ์ของคุณนะครับในเดือนนี้เองเนี่ยมองถึงทิศทางความรักอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับผมบอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญนะครับในข้อแรกไปนะครับที่เราพูดถึงกันไปเนี่ยความรักมักจะมีปัญหาสำหรับคุณ และเปิดมาดูในเซตนี้เองเนี่ยความรักก็มีปัญหาอย่างจริงจังสำหรับคุณด้วยเช่นกันนะครับภาวะความสัมพันธ์ของคุณนะครับมีปัญหาเกิดขึ้น คนที่เข้ามานะครับเข้ามาเพราะแรงดึงดูด เข้ามาชั่วครั้งชั่วคราวเข้ามาแค่บางจังหวะบางเวลาเท่านั้นเองนะครับและรวมถึงภาวะความสัมพันธ์เนี่ยทำให้คุณหนักเหนื่อยใจเนี่ยเกิดขึ้นในอนาคต เพราะว่าเขาเข้ามาแค่ช่วงครั้งช่วงคราวเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เข้ามาปฏิบัติต่อซึ่งความรักไม่ได้เข้ามาเพื่อให้ความรักแบบจริงจังผมมองว่าภาวะความสัมพันธ์เนี่ยมักจะมีภาวะซับซ้อนเกิดขึ้น มีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกิดขึ้น เขามีแฟนอยู่แล้วนะครับมีคนที่เข้ามาแล้วเข้ามาให้ใจเราในระยะสั้นๆ และเขาก็จากไปในท้ายที่สุดนะครับอย่างผมบอกไปนะครับว่าปัญหาความรักเนี่ยโชว์อย่างโดดเด่นนะครับตั้งแต่ข้อแรกแล้วนะครับว่าภาวะความสัมพันธ์อย่าคาดหวังมากจนเกินไป เพราะในเดือนนี้เองเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดหวังสำหรับเรื่องของความรัก คนโสดนะครับอย่าเพิ่งตั้งความหวังกับเรื่องความรัก มีโอกาสผิดพลาดพลิกล็อกเกิดขึ้นนะครับรวมถึงคนที่คุณตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยมีโอกาสจะนำพาเรื่องหนักใจมาให้กับคุณนะครับคนที่จีบกันอยู่ดูใจกันอยู่เช็คดีๆนะครับสำหรับความสัมพันธ์เพราะคนคนนี้เนี่ยแรงดึงดูดเขาสูงมากๆนะครับอาจจะทำให้ภาวะของคุณเหนื่อยใจได้ในอนาคตนะครับรวมถึงคนที่มีแฟนแล้วมีคู่ครองแล้วระวังใจให้ดีอาจจะมีคนเก่าๆนะครับกลับมาหาทั้งตัวคุณเอง และตัวของแฟนคุณด้วยนะครับระวังเรื่องนี้ให้ดีครับความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้เองอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับชาวธาตุดินนะครับแล้วก็รวมถึงภาวะความสัมพันธ์เองแล้วเนี่ยอย่าหลงเชื่ออะไรคำพูดที่มันเบาบางนะครับอย่าเชื่ออะไรที่เขาให้ความหวังมากจนเกินไป อย่ามองทิศทางโลกสวยมากจนเกินไปเพราะตัวคุณเองจะเจ็บหนักนะครับเพราะสุดท้ายแล้วก็จะวนกลับมารักตัวเอง กลับมาเข้าหาตัวเองและกลับไปย้อนรอยอดีตเดิมๆนะครับที่เคยมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะคุณเชื่อใจกับเรื่องของความรักมากจนเกินไปสุดท้ายก็เจ็บนะครับกับเรื่องของความรักในเดือนนี้ครับเรื่องที่3นะครับสถานการณ์การเงินเรามาฟังคำนายในคำถามนี้กันเลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับมาฟังคำนายของชาวธาตุดินกันได้เลยครับราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกรนะครับประจำเดือนพฤษภาคมปี67ก็ได้เลยครับว่าสถานการณ์การเงินนะครับในเดือนนี้ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับชาวธาตุดินนะครับผมบอกเลยว่าในเดือนนี้เองนะครับมักจะได้อะไรมาแบบง่ายๆยังมีโชคดีนะครับคือเรื่องของการเงินและการงานนะครับมักจะได้รับโอกาสอะไรดีๆมาแบบง่ายๆนะครับค้าขายได้ผลดีลูกค้าเก่ากลับมานะครับคนที่คาดหวังกับเรื่องธุรกิจนะครับมีผลมีกำไรเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับการติดต่องานด้านต่างประเทศประสบความสำเร็จนะครับใครที่อยู่องค์กรต่างชาติ องค์กรต่างประเทศทำงานต่างที่ทำงานต่างแดนนะครับทำงานในแดนไกลผมบอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จกอบโกยเรื่องของการเงินได้อย่างดีเยี่ยมนะครับรวมถึงธุรกิจค้าขายนะครับเป็นไปอย่างดีเกิดขึ้นแต่จะดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสัปดาห์ที่2เป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้จะดีขึ้นสำหรับตัวคุณของคุณนะครับรวมถึงลูกค้าเก่าอย่างผมบอกไปนะครับว่าจะกลับมาอีกครั้งจะกลับมาอุดหนุนกันอีกครั้งกลับมาช่วยเหลือกันอีกครั้งกลับมา support กันอีกครั้งนะครับเห็นอกเห็นใจกันอีกครั้งผมบอกเลยว่าลูกค้าจะกลับมาโดยเฉพาะธุรกิจค้าขายคนที่ทำงานประจำนะครับไม่มีปัญหาอะไร ราบรื่นเป็นทางดีแต่จะมีโชคดีสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานด้านต่างประเทศนะครับงานที่ต้องใช้ด้านภาษานะครับงานที่อยู่ในโหมดขององค์กรต่างชาตินะครับรวมถึงงานต่างที่ต่างแดนจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับรวมถึงใครที่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเรื่องเงินนะครับช่วงนี้มีโอกาสที่ดีสำหรับการได้มาซึ่งการเงินที่ดีนะครับรวมถึงการเงินที่ได้มานี้จะเป็นเงินที่ต่อยอดและออกดอกออกผลเพราะคุณมีโอกาสที่จะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนในอนาคตเกิดขึ้นนะครับชาวธาตุดินนะครับค่อนข้างมองถึงเรื่องของการลงทุนมากๆในปีนี้นะครับใครที่มองไว้ว่าอยากจะซื้อนะครับอสังหาบางอย่างนะครับซื้ออะไรเพื่อการลงทุนนะครับหรือว่าออมเพื่ออนาคตก็ตามผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับคุณอย่ามองทิศทางกับเรื่องของความรักมากจนเกินไปเพราะความรักจะไม่มีแรงกับเรื่องของการหาเงินนะครับผมมองว่าความรักเนี่ยจะเป็นตัวฉุดรั้งคุณในเดือนนี้นะครับทำให้ภาวะตัวตนของคุณของชาวธาตุดินเนี่ยไม่มีแรงสำหรับเรื่องของใจนะครับทำให้การหาตังค์นะครับหรือว่าการรับทรัพย์เนี่ยเป็นไปอย่าง drop เกิดขึ้นต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีครับสำหรับชาวธาตุดินครับในหัวข้อที่4นี้นะครับธุรกิจและการงานเรามาฟังคำทำนายของชาวธาตุดินได้ครับว่าดวงของธุรกิจและการงานของชาวธาตุดินนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูในคำถามนี้ก็ได้เลยนะครับว่าเป็นยังไงนะเปิดมาดูในเซตนี้เองนะครับธุรกิจและการงานอย่างที่ผมบอกไปนะครับตั้งแต่หัวข้อที่3แล้วว่าธุรกิจการงานการเงินของคุณจะโดดเด่นมากๆนะครับและในช่วงนี้เองอย่างที่ผมบอกไว้ว่างานแดนไกลนะครับจะได้รับโอกาสดีๆนะครับเข้ามาเกิดขึ้นใครที่ทำงานองค์กรต่างชาติต่างภาษานะครับหรือว่าทำงานต่างประเทศอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีข่าวดีเข้ามาแบบ 100% ได้รับโอกาสใหม่ๆได้รับการหยิบยื่นใหม่ๆนะครับได้รับสิ่งดีๆที่เข้ามาจากเรื่องของบุคคลเนี่ยเกิดขึ้นนะครับมีตำแหน่งที่มันงอกเงยงอกงามมากยิ่งขึ้นงานอะไรใหม่ๆก็เข้ามือถนัดมือทำได้อย่างชำนาญนะครับและมีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยทำให้นิมิตหมายอันดีสำหรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีคนมารองรับเนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องงานและเรื่องเงินหัวหน้าเจ้านายนะครับอยากจะผลักดันเราเกื้อหนุนเราส่งเสริมเราเห็นผลงานของเรานะครับเป็นที่เตะตาเป็นที่เข้าตาทำงานร่วมกับใครก็ได้รับโอกาสดีๆนะครับมีโอกาสใหม่ๆเนี่ยวิ่งเข้ามาหาตัวตนของคุณนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าอย่าเอาเรื่องของความรักเนี่ยมาฉุดรั้งตัวตนของเรานะครับกำลังจะไปได้สวยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการงานและการเงินทิศทางความสำคัญของตัวคุณเองเนี่ยโฟกัสให้ดีนะครับแล้วก็เรื่องของความรักเองเนี่ยให้เป็นเรื่องลำดับท้ายๆไปเลยนะครับที่จะมองเผื่อนะครับเพราะว่าความรักในเดือนนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่า drop นะครับอาจจะส่งผลต่อเรื่องของการเงินและการงานอย่างที่ผมบอกไปว่าอย่าเอาใจไปผูกกับตรงนั้นนะครับโฟกัสที่เรื่องงานดีกว่าครับเพราะเรื่องงานกำลังมานะครับยิ่งจะค่อนไปช่วงครึ่งปีหลังนี้ครับยิ่งโดดเด่นมากๆสำหรับเรื่องของการงานนะครับและรวมถึงตัวคุณเองเนี่ยนิมิตหมายอันดีคือ1เลยคือเปลี่ยนงานนะครับมองหาทิศทางใหม่ๆกับเรื่องงานนะครับ2เลยคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับทำในสิ่งที่ชอบนะครับหรือว่าตอบโจทย์ในสิ่งที่ชอบเกิดขึ้นต่อยอดสร้างรายได้เกิดขึ้นนะครับถือว่ามีเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆนะครับเพราะมีคนคอยสนับสนุนและเป็น back ที่ดีสำหรับคุณนะครับคอยผลักดันคอยเกื้อหนุนคอยส่งเสริมคุณอยู่นะครับผมบอกเลยว่าในเดือนนี้เองเนี่ยเป็นอะไรดีๆสำหรับคุณมากๆนะครับสำหรับเรื่องของการเงินและการงาน ถือว่าเป็นดาวเด่นมากๆนะครับของ ธาตุดินนะครับบอกเลยว่าชาวธาตุดินนะครับราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกรนี้โดดเด่นสำหรับเรื่องเงินเรื่องงานมากๆนะครับใครที่คาดหวังอะไรในเดือนนี้ทำให้สำเร็จนะครับเพราะจะต่อยอดได้ไกลถึงอนาคตรวมถึงคนที่ทำงานอยู่ต่างที่ต่างแดนนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตครับเรื่องที่5นะครับคำเตือนและปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเรามาฟังคำนายในคำถามนี้กันได้เลยครับว่าคำเตือนและปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับมาดูของชาวธาตุดินกันได้เลยครับว่าปัญหาคือเรื่องอะไรนะครับปัญหาของคุณนะครับส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เรื่องของการคาดหวังซะมากกว่านะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุดินนะครับค่อนข้างคาดหวังสำหรับเรื่องของความรู้สึกนะครับเยอะมากๆชาวธาตุดินนะครับเป็นคนที่ให้ใจใครมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักใครก็รักใครแบบจริงๆจังๆนะครับรักถึงการคาดหวังรักถึงการสร้างอนาคตนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ระดับครอบครัวเองเนี่ยผมบอกเลยว่าจะนำพาปัญหามาให้กับคุณนะครับเรื่องที่คุณจะต้องระวังนะครับกับเรื่องของปัญหาเกิดขึ้น คือเรื่องของความรักนะครับเหมือนที่ผมเตือนไปตั้งแต่คำถามแรกๆแล้วนะครับว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับคุณเนี่ยส่วนใหญ่จะเทไปที่เรื่องของความรักนะครับอย่าคาดหวังอะไรที่มันยั่งยืนมากจนเกินไปอยู่แบบที่เป็นอยู่นะครับดีที่สุดนะครับหรือว่าเชื่อในแบบที่ควรจะเป็นนะครับอยู่บนพื้นฐานความจริงอยู่บนพื้นฐานปัจจุบันนะครับจะดีที่สุดสำหรับใจนะครับการคาดหวังเป็นไปด้วยเต็มไปด้วยการผิดหวังนะครับซะส่วนใหญ่นะครับและรวมถึงตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่เชื่อว่าความรักมันมีอยู่จริงนะครับเพราะตัวคุณเองเนี่ยมองถึงทิศทางระยะไกลสำหรับเรื่องของความรักมากๆเลยทำให้ภาวะกับเรื่องของตัวตนเนี่ยมันค่อยๆจางไปเรื่อยๆนะครับการไม่เชื่อตัวของตัวเองเนี่ยหรือว่าการไม่เชื่อว่าความรักมันมีอยู่จริงเนี่ยมันค่อยๆกลืนคุณไปเรื่อยๆนะครับผมเลยอยากจะบอกว่าอย่าคาดหวังมากจนเกินไปนะครับอะไรที่ตอบโจทย์ให้กับใจนะครับณเวลานั้นณเดี๋ยวนั้นทำได้เลยนะครับอะไรที่มีความสุขเฉพาะตรงหน้านะครับเช่นเรื่องของการหาตังค์นะครับเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับอะไรที่มีความสุข enjoy กับเรื่องของเพื่อนฝูงและบริวารนะครับหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวเองก็ทำให้เต็มที่นะครับอะไรที่มันเหนือการคาดหวังมากจนเกินไปเนี่ยผมมองเลยว่ามันอาจจะกลืนกินคุณไปเรื่อยๆนะครับเพราะตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนตั้งความหวังกับอะไรเยอะฉันลงทุนกับใจตรงไหนฉันก็ต้องได้รับมานะสิ่งนั้นแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่เสมอไปนะครับชาวธาตุดินเป็นคนค่อนข้างคาดหวังเยอะเลยทำให้ภาวะทางใจเนี่ยรู้สึกอึดอัดอยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะครับหรือว่าคนที่กำลังดูใจกันอยู่เนี่ยผมมองว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าการคาดหวังของคุณทำให้ภาวะความสัมพันธ์มันอึดอัดมีโอกาสที่จะไปต่อรอดนะครับยากมากๆนะครับแล้วก็รวมถึงภาวะความสัมพันธ์กับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยเป็นการสงสัยอยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าชาวธาตุดินเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชอบจับผิดนะครับแล้วก็ชอบส่องนะครับอยู่บ่อยๆเลยทำให้ภาวะความสัมพันธ์มักจะมีปัญหานะครับอันนี้เป็นเรื่องของคำเตือนและปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นครับในหัวข้อสุดท้ายนะครับคำแนะนำพิเศษเรามาฟังคำนายกันได้เลยครับของชาวธาตุดินนะครับว่าคำแนะนำพิเศษนี้นะครับจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุดินบ้างนะครับเพื่อปรับปรุงปรับแก้นะครับให้ชีวิตดีขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ปี 67 นะครับมาดูในเซตนี้กันเลยครับว่าการปรับปรุงนะครับหรือว่าการแก้ไขอะไรจะดีสำหรับคุณนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องเพื่อนบริวารนะครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าเพื่อนไม่ดีนะครับหรือว่าบริวารนะครับหรือว่าลูกน้องนะครับหรือว่าคนใกล้ชิดของเราเนี่ยไม่ดีแต่บอกเลยว่าเราอาจจะเทใจ ให้กับคำว่าเพื่อนมากจนเกินไปหน่อยในเดือนนี้นะครับบางท่านนะครับไม่ได้เจอเพื่อนเลยนะครับทำแต่งานอย่างเดียวผมมองว่าการเปิดโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำอะไรกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนหรือถ้าเพื่อนชวนท่องเที่ยวนะครับหรือว่าออกทริปเกิดขึ้นเนี่ยคุณควรที่จะไปนะครับเพื่อเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับตัวเองคุณอยู่แบบจำเจมานานนะครับเกินไปแล้วนะครับเลยทำให้ภาวะทางใจมันวิ่งวนแต่อยู่ในลูปเดิมๆผมมองว่าณเวลานี้เองเนี่ยคำแนะนำคือผมมองว่าคุณอาจจะต้องไปเจอใครบ้างไปเจอสังคมใหม่ๆเจอเพื่อนกลุ่มใหม่ๆนะครับได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นออกทริปนะครับหรือว่าออกเดทนะครับหรือว่านัดแชทนัดเดทเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพื่อตอบโจทย์ให้กับใจคุณอยู่แบบเดิมมานานเกินไปนะครับแล้วก็รวมถึงวันหยุดเนี่ยอาจจะอยู่กับตัวเองเยอะเกินไปหน่อยนะครับเลยทำให้ภาวะทางใจเนี่ยไม่ได้มีอะไร fulfill นะครับเท่าที่ควรผมมองว่าคำเตือนและสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนี้ควรจะเจอใครใหม่ๆบ้างนะครับเจอสังคมใหม่ๆได้ทำกิจกรรมใหม่ๆถือว่าจะตอบโจทย์สำหรับใจมากกว่านะครับแล้วก็รวมถึงภาวะความสำคัญนะครับให้กับครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าจะดีมากๆเพราะตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยสนิทกับครอบครัวสักเท่าไหร่นะครับยิ่งพักหลังๆนี้อยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับเลยทำให้ภาวะความรู้สึกเนี่ยมันโดดเดี่ยวมากเท่าที่ควรนะครับเลยทำให้ความรู้สึกเนี่ยมันจมและก็ดิ่งลงนะครับยิ่งมาตอกย้ำกับเรื่องความรักที่มันไม่สำเร็จอีกยิ่งทำให้คุณหนักใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหมีอ้วนดูดวงสวัสดีครับ